สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะแจกสูตรนมหมีอะโวคาโดนะคะ วันนี้แม่ค้าใช้เป็นอะโวคาโด ที เอ สองหนึ่ง นะคะ ที เอ สองหนึ่ง นะคะ ใช้เนื้ออะโวคาโดหนึ่งขีดนะคะ ใครชอบเข้มข้นให้เพิ่มเนื้ออะโวคาโดนะคะ แต่ว่าต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นนะ นมหมีนะคะ นมหมีหนึ่งกระป๋องนะคะ วันนี้แม่ค้าใช้เป็นรสดั้งเดิมนะ กระป๋องแบนจะไม่มีกลิ่นนะคะ นมหมีกระป๋องแบนจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนมหมีกระป๋องโอ่งนะคะ นมหมีกระป๋องโอ่งเขาจะมีกลิ่นนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลยนะคะ ว่าจะเลือกเอาแบบไหนนะคะ เราเทนมหมีใส่ไปเลยค่ะหนึ่งกระป๋องนะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ใครชอบหวานน้อยให้ลดน้ำเชื่อมลงมานะคะ ให้ลดน้ำเชื่อมลงมานะคะ เหลือที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะ เหลือที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ จาก สี่สิบห้า เนาะ อันนี้จะเป็นค่ามาตรฐานของที่ร้านนะคะ ค่ามาตรฐานก็คือว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อแล้วแม่ค้าใส่ให้ไป แม่ค้าจะสำรวจว่าลูกค้าชอบรสชาติประมาณไหนนะคะ ที่ว่าเป็นหวานพอดีนะคะ วัดจากลูกค้าหลายๆคนนะคะ วัดจากลูกค้าหลายๆคนนะคะ เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนค่ะ แต่ถ้าใครเน้นเป็นน้ำเพื่อสุขภาพไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ใส่เกลือนะ แต่ถ้าใส่เพื่อความกลมกล่อมก็ใส่ได้นะคะ แต่อย่าใส่เยอะให้เค็มนะ น้ำแข็งหลอดเล็กหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนค่ะหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไม่ถึงครึ่งแก้วนะคะ หรือว่าใครจะใส่ยี่ใส่เต็มแก้วยี่สิบสองออนแบบพูนๆก็ได้นะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดค่ะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ การกะน้ำแข็งสำคัญนะคะ การกะน้ำแข็งสำคัญนะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งเยอะเกินไปนะคะ เวลาปั่นออกมาน้ำเราจะจืดนะคะ น้ำเราน้ำของเราจะจืดนะคะ ไม่เข้มข้นนะ ถ้าใส่น้ำแข็งน้อยเกินไปนะคะ อาจจะทำให้น้ำที่เราปั่นออกมา หวานเกินไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่น้ำแข็งให้พอดีนะคะ เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ